สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดนายจ้างแรงงานพม่าชี้แจงจากกรณีโลกออนไลน์เผยแพร่เรื่องราวของแรงงานพม่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1รับ6ล้านบาทก่อนระบุว่านายจ้างนำลอตเตอรี่ไปขึ้นเงินและไม่แบ่งเงินให้สุดท้ายเจ้าหน้าที่มาเจรจาสรุปแบ่งให้นายจ้าง2,500,000 บาทพร้อมลูกจ้างพม่าได้ไป3,500,000 บาทตามที่เคยเสนอข่าวไปแล้วนั้นวันที่ 5 มีนาคมนายจ้างของแรงงานพม่าและทนายความแถลงชี้แจงเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดโดยทนายความชี้แจงว่าเหตุการณ์นี้ลูกจ้างพม่าอยากซื้อลอตเตอรี่จึงติดต่อไปยังญาติของนายจ้างและให้ดูรูปลอตเตอรี่ในแผงทางลูกจ้างพม่าสนใจ4ใบแต่ยังไม่ตกลงซื้อขายโดยคนขายบอกจะเอาก็ให้โอนเงินมากระทั่งเย็นวันที่ 28 กุมภาพันธ์ลูกจ้างได้นำเงิน300 บาทมาให้น้องสาวนายจ้างแต่น้องสาวนายจ้างไม่ได้โอนไปให้คนขายทำให้ยังไม่ยืนยันว่าจะซื้อลอตเตอรี่จนเวลาผ่านมาถึงวันที่ 4 มีนาคมลูกจ้างพม่าติดต่อมาและบอกว่าถูกลอตเตอรี่แต่เมื่อสอบถามไปยังคนขายทราบว่ายังไม่ได้รับเงินจึงต้องหาคนกลางมาเจรจาเรื่องราวทั้งหมดหากจะเป็นคดีก็ต้องสู้คดีในชั้นศาลสุดท้ายจึงตกลงแบ่งเงินกันลูกจ้างพม่าขอ3,500,000 บาทและคนขายลอตเตอรี่ขอ2,500,000 บาทยืนยันนายจ้างไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ทนายความกล่าวเรื่องนี้มาจากนายจ้างไม่โอนเงินค่าลอตเตอรี่ให้คนขายโดยน้องสาวนายจ้างยอมรับว่าผิดจึงไปขอร้องคนขายให้แบ่งเงินให้ลูกจ้างพม่าตอนแรกลูกจ้างพม่าจะขอ5 ล้านแต่คนขายไม่ยินยอมก่อนตกลงกันที่ลูกจ้างพม่าขอ3,500,000 บาทและคนขายขอ2,500,000 บาทโดยในทางกฎหมายได้ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานพร้อมไกล่เกลี่ยเรื่องราวทั้งหมดโดยยังไม่แจ้งความฐานยักยอกเรื่องนี้ถ้าอยากรู้ใครไปขึ้นเงินให้ไปตรวจสอบได้ที่กองสลากยืนยันไม่ใช่นายจ้างและไม่เคยได้เห็นเงินเลยเมื่อถามถึงกรณีสองผัวเมียแรงงานเมียนมาแฉอีกโดนเบี้ยวค่าแรงและเพื่อนแรงงานที่ออกมาด้วยกันก็โดนเบี้ยวค่าแรงรวมเป็นเงินกว่า 10,000 บาทนายจ้างกล่าวว่าเป็นเรื่องจริงเพราะลูกน้องเกิดเรื่องลอตเตอรี่ก็หนีออกจากโรงงานติดต่อไม่ได้ตอนนี้โดนชาวโซเชียลมาถล่มหนักทั้งที่เรื่องราวไม่เป็นความจริงยืนยันไม่ได้เงินค่าหวย2,500,000 บาทเลยและไม่ได้โกงลูกจ้างพม่าอย่างไรก็ตามทางนายจ้างได้ชี้แจงแล้วว่าไม่มีส่วนได้เสียกับเงินส่วนแบ่งดังกล่าวและยอมรับว่าไม่ได้จ่ายค่าแรงจริงเนื่องจากแรงงานคนดังกล่าวได้ออกไปกระทันหันท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณครับ